คลิปนี้นะครับจะแสดงถึงหลักการทำงานของกล่องจูน E85 นะครับ หลักการของมันก็คือทำการ หลอกไฟเพิ่มไฟจาก map sensor เดิมของรถนะครับ แล้วก็ถึงจะสั่งจ่ายไปที่กล่อง ECU เพราะว่า E85 เนี่ยมันต้องการน้ำมันให้หนาขึ้นประมาณ 30% หลักการก็คือเราจะใช้ นำสัญญาณจาก map sensor หรือ airflow sensor เนี่ยมาเข้ากล่องใบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการปรับไฟเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วก็จะส่งกลับไปให้กล่อง ECU เพื่อที่ให้ ECU เนี่ยจ่ายน้ำมันได้หนาขึ้น นะครับ หลักการของมันก็คือต่อไฟ 4 เส้นก็คือไฟสวิตช์กุญแจหรือไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ ground แล้วก็สัญญาณ 2 เส้นก็คือนำสัญญาณจาก map sensor มาเข้ากล่องนี้ แล้วก็นำสัญญาณจากกล่องเนี้ยที่เราปรับแล้วเนี่ยออกไปให้ ECU สั่งจ่ายน้ำมันนะครับ หลักการ setup เบื้องต้นนะครับ อันนี้คือผมต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ของผมจะมีซ็อกเก็ตเสียบ เพื่อวัดไฟ นะครับ มีสวิตช์เปิดปิด เมื่อเรา on สวิตช์นะครับ อันนี้คือค่าเดิมของรถนะครับ นี่คือค่าเดิมของรถ ค่าเดิมของรถผมเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ 1.2 โวลต์ แต่พอดีเนี่ยรถเนี่ยเติม E85 ไว้แล้ว ถ้าเราเกิดว่าเราสตาร์ทเลยเนี่ย มันจะทำให้สตาร์ทติดยากแล้วก็ลากยาว ผมก็ปรับไว้ที่ค่า เดิมของรถผมที่ผมตั้งไว้ของผมจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณ 3.7 โวลต์นะครับ ผมจะสตาร์ทให้นะครับ นะครับ อันนี้คือ E85 เพียวๆนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือค่าที่ผ่านการจูนลองวิ่งมาแล้วนะครับสำหรับรถผมตัวนี้เป็นรถเครื่องเทอร์โบนะครับ วิธีการจูนนะครับ เริ่มต้นค่าเดิมของรถเนี่ยก็คือมันจะอยู่ที่ค่านี้ ค่าเดิมของรถผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.39 โวลต์ ตอนนี้จะสังเกตได้นะครับว่ารอบเครื่องเนี่ย ตอนนี้รอบจะหอบรอบมันจะเดินเบาเพราะว่าตอนนี้ รถ เราเติม E85 นะครับ เนี่ยรอบเครื่องจะอยู่ ประมาณ ไม่ถึง1,000 รอบนะครับ พอถ้าเราปรับค่า เดี๋ยวนะครับ สังเกตนะครับ จะสังเกตได้ว่ารอบเครื่องจะเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ถ้าผมลดลงนะครับ อันนี้คือค่าเดิม ของรถนะครับ วิธีการจูนหลักการจูนง่ายๆนะครับ อันนี้คือค่าเดิมของรถ เราปรับ ปุ่มทางซ้ายมือเนี่ยก็คือ ปรับหยาบเห็นไหมครับ จะเพิ่มขึ้น 2.3 2.6 2.7 2.8 แล้วค่อยๆเริ่มขึ้น ส่วนปุ่มทางขวามือเนี่ย หมุนไปทางซ้ายเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม หลักมิลลิโวลต์ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนไปทางขวา แต่ตอนนี้นะครับ ค่า3โวลต์ ถ้าเราหมุนไปทางขวา มันก็จะค่อยๆลดลง นะครับ อันนี้คือผมปรับหยาบก่อน ปรับจนรอบเครื่องเริ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มาปรับหลัก มิลลิโวลต์ ปรับเพิ่มขึ้น จะสังเกตว่ารอบเริ่ม สูงขึ้น นะครับ รถของผมใช้อยู่ประมาณนี้ครับ 3.69 3.7 ตอนเช้าๆนะครับ แต่ตอนพอรถ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งตอนเย็นเนี่ย คืออุณหภูมิรถเนี่ยมันมีผล พอเครื่องร้อนแล้วเนี่ย 3.6 ก็วิ่งได้แล้วครับ มันก็จะประหยัดไป นะครับ รีวิวการติดตั้งการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวดูรอบนะครับ ครับ E85 ครับ